ท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวจาน 12 บาทก็อยู่บนโต๊ะแล้วค่ะใช้เวลารอประมาณ 2 นาทีเท่านั้นนะคะต่อจานแต่ตอนที่เรานั่งรออยู่นะคะเราจะมองไม่เห็นคนทำแล้วค่ะเพราะว่าคนทำเขาอายุ 70 หลังโค้งความชราแต่รสชาติเนี่ยเรียกว่าอร่อยมากๆท่านผู้อำนวยการคะเชื่อไหมคะว่าจาน
อืม ครับ
12 บาท
เชื่อครับ
เชื่อเพราะจ่ายเงินแล้ว <laughs> นะคะแต่จริงๆต้องเรียนถามว่าวันนี้ทราบว่า เราได้มีโอกาสคุยกับคุณยายคนนี้ด้วยนะคะ ต้องสวัสดีคุณยายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
คุณยายคะคุณยายชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อปราณีค่ะ
ปราณีนามสกุลคะ
ค่ะจันโทไทยค่ะ
จันทงไทยอายุเท่าไหร่คะ
69 ย่าง 70 แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วถามว่าที่คุณยายมาทำก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่กี่อายุเท่าไหร่คะมาขายก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ย
ตั้งแต่ลูกคนเล็กได้2 ขวบค่ะ
อืม
เริ่มเข้าอนุบาล เพราะยายคิดว่าไม่รู้จะหาเงินตรงไหนที่จะเอามาส่งลูกเรียน
ค่ะ
อืม
ก็เลย ทำก๋วยเตี๋ยว
แล้วที่เห็นด้านหลังนี่คือบ้านคุณยายเลยป่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเราเองหรือว่าของ
ของเราเองค่ะ
แสดงว่าบ้านหลังนี้อายุก็เกือบ100 ปีแล้ว
อืม
60 กว่าปีค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
60 กว่าปีทานโทษ
ทีแรกสร้างให้ฝรั่งเช่า
อืม
อืม
ทำสถานพยาบาลค่ะ
ค่ะ แต่
และยายจะอยู่บ้านนี้
อ๋อ
อ๋อฝั่งตรงข้ามนี่นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วลูกๆคุณยายมีกี่คนคะ
คนเดียวค่ะ
ลูกอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วมีหลานยังคะคุณยาย
มีค่ะ 2 คน
แฟนคุณยาย
เสียแล้วค่ะ
เสียแล้วนะคะก็แสดงว่าตอนนี้คือคุณยายอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวค่ะ
โอ้ท่านผู้อำนวยการคะ
ทุกอย่างยายทำเองหมดในบ้าน
อายุ 70แต่ยัง
อืม
ค่ะ
แข็งแรงนะคะ
อืม
ท่านผอ.ท่านเคยมาทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
น้ำลายไหลอ่ะเห็นแล้วอยากกินอีกนะฮะ
ค่ะ
เห็นแล้วถูกใจครับโดยเฉพาะเส้นเล็กนะฮะที่ทานกันบ่อยก็คือนิ่ม นะครับหมูก็ไม่เหนียว นะครับ
ค่ะ
ก็ติดใจกันมานี่แหละ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับนะฮะครับ
ต้องถามคุณยายว่า12
ขอบคุณค่ะ
บาทเนี่ยเมื่อก่อนนี้ทราบว่า10 บาท
10 บาทค่ะ
10 บาทจานแบบนี้เลยนะคะแล้วเพิ่งขึ้น2
อืม
บาทอีก2 บาทเมื่อสัปดาห์ที่อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว <chuckles>
คุณยายบอกว่าสาเหตุที่ขึ้นเพราะอะไรคะ2
<laughs>
บาทเนี่ย
หมูขึ้นราคาอีก 20 บาทจากต่อ 1 กิโล
อ๋อ
20 บาท1 กิโลก็เลยขอขึ้นแค่2 บาทต่อชาม
ขอขึ้นอีก 2 บาทค่ะ
โอ้
แล้วคุณยาย มันพอทุนไหมคะ
ก็ คิดว่าพอค่ะเพราะเราก็อยากจะได้เพื่อนคุยด้วย
อืม
อยากจะหาเพื่อนคุย
เป็นเฉพาะหมูไม่มีเนื้อใช่ไหมคะ
หมูค่ะหมูอย่างเดียวค่ะ
หมูนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
อืม
แล้วคุณยายเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
4 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นค่ะ
10 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกานะคะภาษาทางการเพราะงั้นถามว่าวันนี้ที่คุณยายเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวแล้วทางรายการมาถ่ายทำแต่ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่เป็นคนแนะนำมาด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
เราอยากจะบอกว่า จุดเด่นของคุณยายอีกอย่างหนึ่งคือทำไมถึงใช้ฟืนคะ
คนเข้ามาให้เรื่อย
อ๋อ
<laughs> โอ
เป็น้ทางเดียวที่ประหยัดค่ะ
เออ
ประหยัดกว่าแก๊สแล้วก็หอม
หอมค่ะที่หอมนี่คือน้ำความกลิ่นของฟืน
กลิ่นค่ะ กลิ่นของฟืนค่ะ
มันจะเข้าตรงไหนล่ะคะที่ว่าหอม
เข้าไปในหม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นไฟแล้วมันกลิ่นฟืนมัน
กลิ่นฟันไฟมันจะเข้า
เข้าไปในน้ำต้ม
ไปในน้ำต้มซุป
อ๋อค่ะ
อืม
ก็เลยมีชื่อเรียกกันนะคะ
เราก็ไม่ให้ไฟแรงมากแล้วก็ไม่ให้อ่อนมาก
อืม
ไฟต้องพอดีพอดีแล้วมันจะวนเข้าหม้อพอดี
อืมค่ะเวลาที่เรามากินก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอวิเศษชัยชาญนี้ถ้าถามในตลาดแล้วบอกว่ามาก๋วยเตี๋ยวฟืนยายนีเขาจะรู้จักกันนะคะ เน้นตอนนี้ค่ะ
เด็กเล็กๆก็รู้จักค่ะ
เด็กเล็กก็รู้จักเพราะว่าสามารถมาซื้อได้12 บาทนะคะ
อืม
5 บาทก็ขายค่ะเด็ก
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเด็กก๋วยเตี๋ยวเด็ก
<laughs> น่ารัก อยากมีร้านอยากมีเพื่อนกัน
ๆเด็กๆค่ะ ค่ะ
แจกก๋วยเตี๋ยว
นะคะ
เด็กๆค่ะ
เด็ก
ไหนคุณยายเล่าให้ฟังดิคะว่าส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งมีอะไรบ้างถ้าคุณยายขายมาตั้ง30-40 ปีเนี่ย
ก็มีถั่วมีกุ้ง ค่ะน้ำตาล
ถั่วกุ้งน้ำตาลเกลือ
เกลือ ค่ะ
มีเส้นกี่เส้น
พริกไทยค่ะ
ค่ะ
มีเส้นก็ทั้งหมดเส้นหมี่ขาวนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วก็บะหมี่ค่ะ
อืม
อืม
ทุกอย่าง 12 บาทหมด
สี่อย่างทุกอย่าง ค่ะ
จะน้ำหรือจะแห้งก็เหมือนกัน
ค่ะ
แต่วันนี้ที่ทีมงานมานะคะสิ่งที่ทางโปรดิวเซอร์ชอบเบิ้ลมากคือชอบเบิ้ลกากหมู
แต่ว่า <laughs> ถั่วก็คั่วเองนะคะพริกก็
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
คั่วเอง
อืม แล้วคุณยายใช้เวลาที่ไหนพักผ่อนคะในเมื่อขายตั้งแต่10
เราคั่วเอง
โมงเช้าถึง 10
สองทุ่มครึ่งค่ะจะนอน
เอาแล้วซื้อของกี่โมงคะ
6 โมงค่ะ
6 โมงเช้าแล้วก็มาเตรียมของ
อืม
ค่ะ
อืม
เราจะ กะเวลาถูกพอดี4 โมงเช้าขายได้เลย
อ๋อ
อืมทุกวันมีวันหยุดไหมคะคุณยาย
ทุกอย่างทำ ไม่มีค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีค่ะ
แล้วตอนที่คนแน่นมากๆเนี่ยคุณยายขายได้วันหนึ่งกี่จานคะ
อืม
ประมาณ100 จาน
ล้างชามเองด้วย
ให้เด็กล้างอ่ะเด็กมาช่วยบางที
อ๋อ
อ๋อ
คนแถวนี้เขาจะมาช่วยกัน
เป็น
ใครเห็นเขาก็ช่วย
คือจริงๆแล้วไม่ได้พูดถึงรายได้มากมายนะคะ1,000
อืม
กว่าบาทต่อวันแต่
อ่าฮะ
ได้เพื่อน
มีความสุขมาก
นี่ค่ะ
ฮะ
ดูหน้าคน70ใช่ไหมคะยังยิ้มสวยแข็งแรงนะคะ
<laughs> ไม่ อืม
จะเห็นตอนที่รู้สึกว่าสมกับอายุคือตอนที่คุณยายกำลังทำที่หลังโค้งตอนนั้นถึงจะรู้ว่าอายุเยอะแต่พอมานั่งแล้วคุยแบบนี้รู้ว่ายังดูสาวสาวๆคงสวยนะคะ อยากถามคุณยายอีกประโยคนึงนะคะว่าขายก๋วยเตี๋ยวมา40 ปีแล้วคิดจะเลิกไหมคะ
ถ้าลูกไม่รับไปก็ไม่เลิก
โอ้โห
<laughs> ถ้าลูกไม่รับช่วงต่อเขาไม่เลิก
<laughs> ไม่รับไปอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เอาไม่รับอยู่กรุงเทพก็ไม่เลิก
เออ
จนกว่าร่างกายเราจะทนไม่ไหวรับไม่ไหวแล้วถามว่า
ค่ะค่ะ
อืม
ถ้าไม่เลิกแล้วเนี่ย กับการขายก๋วยเตี๋ยวทุกวันเนี่ยคุณยายได้อะไร
ได้ความสุข <laughs> แล้วก็ได้เพื่อน
อืม
ได้เพื่อนคุย
ค่ะ
อืม
ไม่เหงา
ท่านผู้อำนวยการคะเรา
ไม่เหงา
ครับ
ชิมก่อนดีกว่าค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
หนูขอเนี่ยค่ะ เราชิมสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเสียใจนะคะเพราะจริงๆ
ค่ะ
คุณยายทำมาให้เป็นเราเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
อ๋อท่านเส้นเล็ก
อืม บะหมี่ครับบะหมี่ครับ
บะหมี่เหมือนกัน
บะหมี่ค่ะ
มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ
ดูก่อนครับเนี่ยสี
ที่ท่านผู้ชมอยากบอกว่า เสน่ห์ของบะหมี่แห้งของคุณยายนะคะเพราะว่าทางทีมงานมาทานบ่อย
อืม
คุณยายลวกเส้นบะหมี่นะคะแล้วออกมาเป็นเส้นบะหมี่จริงๆซึ่งบางร้านเนี่ยบะหมี่แห้งเนี่ยเขาจะแห้งแต่ของคุณยายมันแล้วก็เหนียว นะคะ
ใช่
คือคนที่กินบะหมี่เนี่ยเขาจะรู้ว่าบะหมี่ที่อร่อยเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นนักกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแล้วก็รายการที่นี่อ่างทองเนี่ยถ่ายทำร้านก๋วยเตี๋ยวมาของคุณยายเนี่ยก็อาจจะเป็นร้านที่6ละนะคะที่เป็นก๋วยเตี๋ยว คือไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่า12บาทเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะคะปกติถ้า10กว่าบาทเนี่ยต้องเบิ้ลอย่างน้อย3จานนะคะน่าจะ
จะลองด้วยกันไหมครับ
ไม่ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ
ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือสั่งเสร็จเราต้องทานเลยนะคะ คุณยายคะอยากให้คุณยายเชิญชวน ลูกๆหลานๆคนที่ชมรายการอีกทีว่าอยู่ตรงไหนแล้วมาเจอยายนีได้ยังไงค่ะ
ค่ะ คือว่าถ้าหากว่า คุณทั้งหลายถ้าหากว่ามาเที่ยววิเศษนะคะขอเชิญมาไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายนีก็อยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ
ค่ะ12บาท
12 บาทนะคะ
และน้ำแก้วเท่าไหร่ยาย
3 บาทค่ะ
น้ำแก้วละ3บาทนะ
อืม
ค่ะ
<laughs> เอาเป็นว่ามีตังค์20บาทอิ่มแล้วนะคะมือหนึ่งถ้าไม่เบิ้ลนะคะ
<laughs> เด็กเล็กๆก็5 บาทก็มีสิทธิ์อิ่มนะคะ <laughs>
นี่ค่ะนะคะ มีความสุขเพราะงั้นวันนี้ได้ข้อคิดอยู่นะอย่างหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ทำรายการมาหลายปีมากปีนี้ปีที่30พอดีนะคะที่ทำอยู่ในงานทีวี พอมาเจอคุณยายนี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจอยู่อย่างหนึ่งคือหนึ่งความสุขไม่ได้อยู่ที่เงิน ความสุขไม่ได้อยู่ที่องค์ประกอบของความหรูหรา ร่ำรวยแต่ความสุขอยู่ที่ใจนะคะใจที่ได้เพื่อนใจที่มีความรู้สึกว่าสุขในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั่นคือความสุขที่เราค้นพบจากคุณยายนีนะคะเราต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการค่ะว่ามีหลักในข้อคิดอย่างไรในการปฏิบัติคะในการทำงาน ที่จะต้องเจอคนเยอะแยะกับปัญหารอบตัว
ครับ ในฐานะของคนทำทางอะนะครับ ก็ ผมว่าทุกท่านในชีวิตของคนทำทางก็คือ ทำถนนนะครับ ให้ปลอดภัยกับผู้ใช้ทาง
อืม
นะครับแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
ทำ
นะฮะนี่ก็คือชีวิตของคนทำทางนะครับ
อืม
ถึงจะ โดนเขาบ่นบ้างอะไรบ้างก็ต้องอดทนนะครับเพราะเราทำเพื่อเขาอะฮะ
อืม
มันก็เหมือนกับว่า คนทำทางก็เหมือนคนอะไรปิดทองหลังพระ
อืม
นะครับถ้าท่านได้สัมผัสกับคนที่สร้างทางนะฮะที่ก็มีอยู่กับเครื่องจักร ขณะก่อสร้างท่านจะบ่น นะครับพอถนนเสร็จท่านไม่พูดถึงเราเลยสักคำเดียว
อืม
ใช่ไหมครับพอถนนเสีย นะครับไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ท่านก็นึกถึงเราใหม่อีก
ท่านก็ว่า อืม
นะครับนี่ครับชีวิตของคนทำทางนะครับไม่ว่า ทำทางอะไรก็ ของกรมทางหลวงหรือของหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่ในสังกัดคมนาคมนะครับ ชีวิตคนทำทางก็เหมือนคนปิดทองหลังพระนะครับ
อืม
ท่านในหลวงท่านก็เคยพูดอยู่นะครับทำทางเหมือนกับคนปิดทองหลังพระดังนั้นให้ตั้งใจทำงานไว้
อืม
นะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นมุมหนึ่งนะคะ อีกช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งเราได้มาสัมผัสชีวิตนะคะของคนทำทาง ถ้าจะต้องถอดคำพูดของท่านผู้อำนวยการตอนนี้นะคะพุ่มอยากจะถอดว่าคนทำทางก็เหมือนสื่อกลางนะคะ ถึงจะปิดทองหลังพระ แต่ถ้าไม่มีทองหลังพระ พระท่านก็ไม่สง่างามนะคะ ถึงจะเป็นทองหลังพระ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ12 บาทของยายนีควันไฟค่ะ ซึ่งอยู่ตรงศาลเจ้ากวนอูนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการอย่างมากค่ะ
ครับ
และก็ขอบคุณคุณยายนีมาก
ค่ะขอบคุณ
ครับ
คุณยายคะหนูไม่มีคุณแม่แล้วค่ะ ขออนุญาตเป็นลูกสาวทุกคนนะคะ
อ่ะ
คุณแม่เสียไปแล้วนะคะแล้วก็จะมาฝากท้องด้วยตลอดนะคะ
ได้ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ และนี่ก็อีกรายการหนึ่งของรายการที่นี่อ่างทองนะคะ วันนี้ดิฉันอัยมันอัยราชวัฒน์ลาไปก่อนค่ะ พบกับเรื่องดีๆ แบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราได้รู้จักหัวหน้าส่วนแต่ละท่านภารกิจหน่วยงาน และได้รู้จักร้านอาหารอร่อยในจังหวัดอ่างทองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าทุกท่านในชีวิตของคนทำทางก็คือ ทำถนนนะครับให้ปลอดภัยกับผู้ใช้ทาง
อืม
นะครับ ขณะก่อสร้างท่านจะบ่น นะครับพอถนนเสร็จท่านไม่พูดถึงเราเลยสักคำเดียวชีวิตคนทำทางก็เหมือนคนปิดทองหลังพระนะครับ
อืม
ท่านในหลวงท่านก็เคยพูดอยู่นะครับทำทางเหมือนกับคนปิดทองหลังพระดังนั้นให้ตั้งใจทำงานไว้
อืม